มาแล้วค่ะพี่แวว
อ๋อมาพอดีเลย นี่แพรจ้ะเด็กใหม่ และนี่แก้วนะ รู้จักกันไว้สิ
สวัสดีค่ะพี่แก้ว พี่นี่ VIP แน่ๆเลยอะสวยจัง
ขอบใจจ้ะ
อ่ะ นี่พี่ดูใบสมัครของเธอแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ย เธอเริ่มงานได้วันนี้เลยนะ พี่บอกพวกเซลล์เอาไว้หมดแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาอะไรเงี้ย ปรึกษายายอรพินรายนั้นน่ะอยู่มานาน
ได้ค่ะ
จ้ะ
นี่ อายุเท่าไหร่เนี่ย
16 ค่ะ
ไม่เด็กไปหรอพี่ มัธยมนะเดี๋ยวตำรวจก็มาจับหรอก
หืม ตำรวจจะกล้ามาทำอะไรพี่ เด็กๆแบบเนี้ย แย่งกันจะตาย แล้วนี่เรายังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เรียนอยู่ปวชภาคค่ำค่ะ
อืม ดี ลงเรียนไว้นะ อย่าลาออกนะ
ทำไมอะคะ
นี่พวกเสียๆเนี่ยชอบเด็กในเครื่องแบบ ดูอย่างยายอรพินสิ หน้าแก่แบบเนี้ยยังลงเรียนทิ้งไว้อยู่เลยอะ
จริงเหรอคะ
จริง
หน้าแก่กันน่ะ แก่กว่าอาจารย์บางคนอีกมั้งคะ
นี่เธอไม่รู้อะไร พวกเสียๆแบบนี้นะ ชอบมากเลยอ่ะ พวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ยิ่งถ้าใส่เครื่องแบบได้นะ เรียกเงินได้อีกเยอะเลยนะเธอ เผลอๆนะ จะมีเสี่ยบางคนเนี่ยอุปการะค่าเทอมให้เนี่ย อันเนี้ยพี่ไม่ถือนะ ก็ถือว่าเป็นเงินพิเศษพวกเธอไป แค่พวกเธอเนี่ยทำงานให้ครบชั่วโมงพี่ก็โอเคละ เข้าใจนะ
ค่ะ
นี่แล้วทำไมถึงรีบมาทำงานตั้งแต่อายุเท่านี้อ่ะ
ก็บ้านหนูจนอะพี่ ถ้าหนูไม่ทำงานนี้ หนูก็ไม่รู้จะทำงานอะไรช่วยใช้หนี้แม่แล้วอะ เรียนก็ไม่เก่ง คงไม่มีปัญญาทำอาชีพดีๆกับเขาแล้วอะ
หืมรีบทำตั้งแต่ตอนนี้สิดี แก้วก็รู้ใช่ไหมว่างานแบบเนี้ยทำได้ไม่กี่ปีหรอก พอเริ่มแก่ไม่สดไม่ซิงเนี่ยก็ตกกระป๋องแล้ว นี่แล้วถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเขาให้ทำอะไรเนี่ยก็ทำทำไปเถอะนะอย่าไปเรื่องเยอะกับเขา แล้วถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรบ้าๆบอๆเนี่ยเธอก็ไม่ต้องไปถือสาฟังฟังไปอย่างนั้นไม่ต้องสนใจเข้าใจไหม
ค่ะ
อืม แต่ส่วนเรื่องเอาใจลูกค้าเนี่ย ถามแก้วเขาได้ลายเนี้ยลูกค้าชมไม่ขาดปากเลยว่าอยู่ด้วยแล้วคุยสนุกไม่น่าเบื่อ
จริงเหรอคะพี่แก้ว งั้นถ้าหนูสงสัยอะไรหนูจะมาถามพี่นะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดว่าชีวิตให้เป็นดังฝัน อยากจะทำฉันก็จะทำ เลือกมันแล้วไม่ขอเปลี่ยนใจ อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้แล้วจะทำไม ผิดตรงไหนที่ใจต้องการจะฝันไกล ต้องดีกว่าเดิม เธอยังมีลมหายใจ